สู้จนวินาทีสุดท้าย ผู้แพ้ที่ชนะใจคนทั้งประเทศ หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ต่อฝรั่งเศสไป สอง ประตูต่อ ห้า ในศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทำให้ทีมชาติไทยตกรอบและไม่ได้ไปต่อในรอบ แปด ทีม เป็นที่น่าเสียดายอย่างมากกับการพ่ายแพ้ของทีมชาติไทยทำให้ไม่ได้ไปต่อในรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตซอลโลก แต่พวกเราภูมิใจในตัวผู้เล่นทุกคนรวมถึงโค้ชและสตาฟทีมงานทุกท่าน พวกคุณสู้จนวินาทีสุดท้าย วิ่งไม่มีหมดใส่เต็มตลอดเวลาการแข่งขันเล่นกันอย่างเต็มที่เพื่อหวังที่จะเก็บชัยชนะมาในการแข่งขันนี้ แต่ถึงแม้ผลการแข่งขันจะไม่ได้เป็นไปตามดังใจหวัง พวกเราก็รู้สึกดีใจและขอบคุณ ขอบคุณทุกหยาดเหงื่อ ขอบคุณทุกการวิ่ง ขอบคุณทุก passion ขอบคุณทุกๆการเล่นในทุกจังหวะที่พวกคุณสื่อออกมาถึงความไม่ยอมแพ้ และเราเชื่อว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอน เราจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ พวกเราจะไปไกลกว่านี้ได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตาม พวกคุณคือความภูมิใจของชาติไทยเรา แม้วันนี้พวกคุณจะแพ้บนสนาม แต่พวกคุณชนะใจคนไทยทั้งประเทศ มาร่วมกันคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมชาติไทย เดินหน้าลุยกันต่อในศึกที่กำลังจะมาถึงในอนาคต เพื่อพาชาติไทยไปยืนบนเวทีระดับโลกอีกครั้ง นี่คือกำลังใจจากพวกเราเหล่าแฟนๆทีมชาติไทย และเรา Mini Mall Football Club